พึ่งพากันตั้งใจ ทำใจให้เยือกเย็นสบาย อย่าทำใจให้วุ่นวายเดือดร้อน ในพุทธศาสนานี่ ทรงสอนให้คน ทำความสบายให้แก่ตนให้ได้ ทำอย่างไรตนจะมีความสบายใจ ก็ต้องทำลงไป ไม่ต้องเป็นทุกข์เป็นร้อน กับอะไรในโลกนี้ ความสบายใจนั้นมันจะมีได้ ก็เพราะพระความยึดมั่นถือมั่น ในเรื่องต่างๆ ที่ใจมันยึดมันถือมา แต่ในอดีตก็ดี อนาคตก็ดี นี่แหละเราปล่อยเราวางความยึด มั่นถือมั่นในอารมณ์ ต่างๆเหล่านี้ได้ มาทำความรู้เท่าอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็ได้ความสบายใจ ถ้าไปขืนวิตกวิจารถึงเรื่องอดีตอนาคตอยู่แล้วไม่สบายใจ แต่ว่าเป็นธรรมดาของความคิด เมื่อมีจิตมันก็ต้องมีความคิด แต่ความคิดนั้นต้องให้มีสติกำกับ สตินั้นต้องให้ กำกับจิตให้คิด แต่ในทางที่มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น ความคิดที่เป็นประโยชน์ตนนั้น ก็คือคิดถึงที่พึ่งอันประเสริฐ ทำอย่างไรหนอเราถึงจะได้ที่พึ่งอันประเสริฐ อย่างนี้แหละ ทำอย่างไรเราจึงจะพ้นจากทุกข์ ภายในสงสารนี้ได้ มันก็ต้องคิดอย่างนี้ เพราะว่าทุกคนนั้นมันตกอยู่ในห้วงแห่งกองทุกข์ แต่บางคนก็อาจจะไม่รู้สึกตัวก็ได้ ไม่รู้สึกตัวว่าตนอยู่ใน ห้วงแห่งกองทุกข์ อาศัยความหลงความเมาอาศัยตัณหามันย้อมใจเอา ทำให้ใจนั้นเพลิดเพลิน ร่าเริงไปกับ อารมณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่เป็น น่ารักใคร่น่ายินดีมีอยู่ในโลกอันเนี้ย จิต ไปผูกพันอยู่กับเรื่องนั้นกับรูปเสียงกลิ่นรสอันนั้น แล้วก็เลยไม่รู้จักทุกข์ เสียเลย ทั้งที่ตนเป็นทุกข์อยู่ก็ไม่รู้ว่าตนเป็นทุกข์ อันนี้ บุคคลผู้ถูกความหลงความเมาเข้าครอบงำจิตใจแล้ว มันย่อมไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักเหตุให้เกิดทุกข์ เหล่านี้นะ ดังนั้นนะ ก็จึงได้เกิดมีศาสนาขึ้นมาในโลกนี้นะ ก็เพื่อมาสอนคนให้สางจากความหลงความเมานี้เองนะ ถ้าไม่มีศาสนานี่ เป็นเครื่องสอนใจแล้วคน หลงเมา คล้องอยู่ในโลกอันนี้ ไปไหนไม่ได้เลยออกจากโลกนี้ไม่ได้ จิตใจอันเนี้ย ย่อมวกเวียนอยู่ในโลกอันนี้แหละ เสวยสุขบ้างเสวยทุกข์บ้าง ส่วนมากมันก็เสวยทุกข์นั่นแหละเมื่อมันไม่รู้บาปรู้บุญแล้ว กิเลสตัณหาอวิชชามันก็จูงให้ไปทำบาปนั่นแหละ เช่นอย่างว่าของเสพติดให้โทษต่างๆในโลกที่เขาโฆษณากันอยู่นั่นนะ มันยังไปหลงซ่องเสพเอาติดงอมแงม จนทำให้ประสาทเสีย เสียผู้เสียคนไป อันอย่างนี้นี่มันจะไปโทษใครไม่ได้เรื่องมันนะ จะไปโทษคนอื่นว่าเป็นคนอื่นนั่นแหละทำให้เราเสีย มาหลอกลวงเรา อะไรอย่างนี้ ไม่ถูกต้อง โทษตัวเองนั่นแหละ ตัวเองหักถลำเข้าไป ตัวเองหักเป็นผู้ไม่ฉลาด ไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักยาพิษเคลือบน้ำตาล ดังนั้นเมื่อตนได้รู้สึกตัว แล้วว่าตนได้ถลำเข้าไปแล้วถอนตัวออกไปก็ยังไม่สายเกินไป ก็ยังจะมีชีวิตชีวา เจริญก้าวหน้าไปได้อยู่ แม้ความเมาอย่างอื่นก็เหมือนกันเนี่ย มันก็เนื่องมาแต่ความเป็นผู้ไม่มีสติไม่มีสมาธิอยู่ในใจ ใจนี้เมื่อไม่ตั้งมั่นแล้วมันไม่รู้เลยว่าเหตุอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ มันรู้ไม่ได้เลย เรื่องใดมาถึงเข้าถ้าตนพอใจแล้วเป็นยึดถือเอาเลย แม้ว่ามันจะเป็นไปเพื่อทุกข์เพื่อโทษก็ช่าง ก็ยึดถือเอามันไว้แสวงหามัน อยู่อย่างนั้นแหละ คนผู้ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจให้สงบให้ตั้งมั่นแล้ว ย่อมไม่รู้แม้แต่เหตุให้เกิดทุกข์ก็ไม่รู้ เหตุให้เกิดความสุขก็ไม่รู้ ไม่มีใครที่จะไปบังคับใครให้ละเหตุแห่งทุกข์ให้บำเพ็ญเหตุแห่งความสุข ให้เกิดให้มีขึ้นในตน เรื่องอย่างนี้มันเรื่องบังคับกันไม่ได้ ก็มีแต่เพียงชี้เหตุผลสู่กันฟัง ดังที่แสดงอยู่นี่แหละ ผู้ใดฟังแล้วเข้าใจได้ ลงมือปฏิบัติตามก็เป็นความดีของผู้นั้นไป ผู้นั้นได้ชื่อว่ามีลาภ มีบุญวาสนาแต่หนหลังนั้นมาสนับสนุน คนใดฟังแล้วไม่เข้าใจความหมาย หรือว่าเข้าใจความหมายแล้วแต่ขี้เกียจทำตาม ไม่ปฏิบัติตามมันก็เป็นกรรมของผู้นั้นไป ผู้นั้นชื่อว่าไม่มีบุญ ที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อนมาสนับสนุน ศรัทธาจึงได้อ่อนแอ ท้อแท้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้ อัน อื่นใดนะ ให้พึงเข้าใจ มันลงที่จิตนี้หมดเลย ดังนั้นแหละ พระพุทธเจ้าจึงได้สอนให้คนเรานั้นฝึกจิตนี้ให้มันตั้งมั่น อยู่ในคุณความดี เพราะว่าโลกอันนี้มันมีทั้งดีทั้งชั่ว ดังที่เคยพูดมาบ่อยๆหวังว่าผู้ฟังก็คงจะรู้นะ ไม่ใช่มันดีล้วนๆน่ะไม่ใช่มันชั่วล้วนๆโลกอันนี้นะ มันมีทั้งดีมีทั้งชั่ว เป็นคู่ขนานกันมา ถ้าเป็น คนแล้วก็ หมายความว่าเป็นคนเป็นคู่เวรกันแหละ ดีกับชั่วนี่นะ เป็นอย่างนั้น เป็นคนเราก็ไม่ถูกกัน ทะเลาะกัน จองเวรต่อกันคอยแก้แค้นกัน คอยทำลายความสุขของกันและกัน เช่นนี้แล้วก็ได้ประสบแต่ความทุกข์นั่นแหละคนเรา อันนี้ ฉันใดเรื่องดีกับชั่วนี่ มันก็เป็นศัตรูกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เมื่อ บุคคลสร้างความดีขึ้นในที่ไหน ความชั่วมันก็แทรกขึ้นมาที่นั้นแหละ ในเมื่อบุคคลผู้นั้น สั่งสมกุศลความดียังไม่เต็ม ตราบใดแล้วมันก็ไม่มีอำนาจที่จะมาขจัดความชั่ว ออกจากกายวาจาใจนี้ให้ได้ทั้งหมด ไม่ได้เลย แต่ว่ามันเบาไปเรื่อยๆถ้าบุคคลทำกุศลความดีไป มากขึ้นไปเท่าใดความชั่วมันก็ลดน้อยถอยลงไปเท่านั้น เพราะว่าดีกับชั่วนี้มันมีใจเป็นประธาน ก็สุดแล้วแต่ใจนั้นมันชอบไปทางไหน เมื่อใจมันน้อมไปทางไหนมันก็ทำไปทางนั้นแหละ มันก็ใช้กายทำใช้วาจาพูดไปทางนั้น ใจมันชอบไปในกุศลคุณงามความดี เช่นนี้นะมันก็ใช้กายทำใช้วาจาพูดไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็เรื่องการชอบความดีนี่มันก็เป็นขั้นๆไป บางคนก็ชอบแต่เพียงให้ทำบุญให้ทาน วัตถุเข้าของไปเท่านั้นก็มี เรื่องศีลก็ไม่ได้ดำริว่าจะรักษา เลย เรื่องภาวนายิ่งห่าง นี่การทำความดีมันก็เป็นขั้นตอนไปอย่างนี้นะ พูดถึงมรรคผลธรรมวิเศษก็ยิ่งห่างไกลมาก ยิ่งนึกว่าตนมีวาสนาน้อยไม่มีทางหรอกที่จะได้ ก็เลยไม่สนใจเลย อย่างนั้นก็มี ผู้สนใจเพียงแค่กินกินทานทานเท่านั้น มันก็ยังเอาตนพ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะว่า เมื่อบุคคลไม่สนใจในการรักษาศีลแล้ว มันก็ทำบาปอยู่ดีๆนี่แหละ เห็นว่าการทำบาปนั้นไม่เป็น เรื่องสำคัญก็มีบางคนนะ สัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ต่างก็หวงชีวิตของตน ไม่อยากตายไม่อยากให้ใครมาฆ่ามาเบียดเบียนเลย สัตว์สิ่งเดรัจฉานก็ดีสัตว์มนุษย์ก็ดี สัตว์เปรตก็ดี เหล่านี้มันรู้แต่เกิดมาแล้วก็รักชีวิตของตนหมด ผู้ใดจะเกิดอยู่ในฐานะเช่นใด แม้จะได้รับทุกข์ทรมานอยู่มันก็ยังรักชีวิตตัวเอง มันก็ยังไม่ต้องการให้ใครมาฆ่ามัน เช่นอย่างสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ที่เกิดร่วมโลกกันอยู่นี่เราเห็นกันอยู่แล้ว สัตว์เหล่านั้นมันก็เป็นทุกข์ของมันมันเกิดมาแล้ว อาหารการกินก็ไม่สมบูรณ์ หากินก็ยากลำบาก สัตว์บางประเภทนะ ถึงกระนั้นใครจะไปฆ่าไปตีมันมันก็ยังวิ่งหนีหรือมันก็มีปีกมันก็บินหนีไป ถ้ามันอยู่ในน้ำมันก็แหวกว่ายน้ำหนีไป อันโมนี้นะแสดงว่า สัตว์ทุกประเภทเลยมันรักชีวิต มันกลัวตายเหมือนกันนะ ไม่อยากให้มาใครมาทำลายล้างผลาญมันเลย แต่ถึงกระนั้นน่ะ มนุษย์เรานั้นมีอำนาจ เหนือสัตว์เหล่านั้น ไม่มีเมตตาปราณีมันเลย มีแต่ฆ่ากับฆ่าอย่างเดียว เพราะว่ามนุษย์เรา ถือว่าสัตว์เหล่านี้เป็นทรัพยากร ของตน กฎหมายก็ ยอมให้มีสิทธิ์ เลี้ยงไว้แล้วฆ่าต้มแกงกิน อะไรหมดนี้นะ เนี่ยว่ากฎหมายบ้านเมืองนะมันหย่อนยานกว่า ศีลธรรมกว่าพระวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ กฎหมายนั้นห้ามฆ่าสัตว์ ที่กฎหมายระบุไว้ ต้องขออนุญาตก่อนถ้าจะฆ่า อย่างนี้เช่นช้างม้าวัวควายหมู่นี้ ถ้าไม่ขออนุญาตก่อนไปฆ่าแล้วผิดกฎหมาย ต้องถูกลงโทษปรับไหมติดคุกติดตารางเท่านั้นแหละ ส่วนสัตว์ที่ไม่กฎหมายไม่ได้หวงห้าม ฆ่าก็ไม่ผิดกฎหมายเลย เพราะฉะนั้นคนเราถึงได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยู่อย่างนั้น แล้วไม่นึกถึงชีวิตเขาชีวิตเราอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ จะไม่ให้มันเป็นกรรมเป็นเวรอย่างไรเล่า ก็ไป ทำลายของรักหวงของหวงแหนเขานี่ แม้คนอื่นเขามาทำลายชีวิตเราเราก็ยังป้องกันตัว หาทางหลีกเลี่ยงเอาจนสุดขีด เมื่อหลีกไม่พ้นแล้วก็จึงยอมตาย นี่ลองคิดดูให้ดี อันนี้แหละคนเราไม่ได้ พิจารณาไม่อบรมจิตให้ตั้งมั่น แล้วมันก็มองไม่เห็นเลยว่า ทำอย่างนั้นมันเป็นบาปเป็นกรรมมา ตลอดถึงทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองของคนอื่น ของใครหามาแสนทุกข์แสนยากแสนลำบาก ใครก็หวงอ่ะ ลูกใครเมียใครผัวใครใครก็หวง หมู่เนี่ย แล้วเพราะนั้นยังไปหลอกลวงเอาทรัพย์สมบัติผู้อื่นมาเป็นของตน ไปฉ้อไปโกงไปจี้ไปปล้นเอามา นี่เรียกว่าไปแย่งเอาของรักของเขา สามีของเขาเขาก็รัก ภรรยาย่อมรักสามี ผู้เป็นสามีก็รักภรรยา ของตนเท่ากับชีวิตจิตใจ แต่แล้วคนบางคนก็ยังไปหลอกลวงภรรยาคนอื่นเขา ไปประพฤติผิดประเวณี เรียกว่าไปล่วงเกินภรรยาของคนอื่นด้วยทางประเวณี อันทุกคนย่อม รักความสัตย์ความจริง ไม่มีใครเลยที่จะชอบกับความเท็จ กับเรื่องไม่จริง แต่แล้วบางคนก็ยังไป หลอกลวงเขาให้เขาเข้าใจผิด ให้หลงผิดเป็นชอบไป เพราะวาจาอันไม่จริงของตน ทำให้เขาเสียทรัพย์เสียสินเพราะวาจาของตนก็มี นี่จะไม่ให้มันเป็นบาปยังไงแล้วไป วาจาคำพูดอันนั้นมันพูดออกไปแล้วทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์ นั่นเนี่ยทุกข์นั้นมันก็มาถึงตนแหละในภายหลัง ตนเกิดไปชาติใดภพใดก็ถูกแต่เขาหลอกลวง ฉ้อโกงเอาทรัพย์สมบัติอยู่งั้นแหละ เพื่อของเสพติดต่างๆหมู่เนี่ย ไอ้ผู้ที่ต้นคิด ผลิตของเสพติดให้โทษเช่นสุราเมรัย ฝิ่นเฮโรอีนกัญชาอะไรหมู่นี้ ผลิตไปขายหมู่นี้ มันก็ล้วนตั้งแต่ จิตคิดเป็นอกุศลไม่มีเมตตามนุษย์เหมือนกันเลย ว่าแต่ได้เงินมาใช้สอยแล้วก็พอแล้ว ผลิตขึ้นมา คนผู้หลงผู้เมาผู้ไม่รู้จักว่านี้มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ก็ไปหลงซ่องเสพเข้าไป ติดงอมแงมแล้วก็มีเงินมีทองเท่าไหร่ก็ใช้จ่าย ไปในการ ซื้อเอาของเสพติดมาบริโภคหมด หมดเนื้อหมดตัวผู้มีลูกมีเมียก็ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน อันหมู่นี้ ต้นตอมันแท้มันก็มาจากคนผู้ผลิตของเสพติดนี้แหละ อย่าไปว่าไม่มีโทษนะผู้ผลิตของเสพติดเนี่ย แล้วลองลงมาก็ ผู้เสพผู้ซ่องเสพของเสพติดเหล่านั้น มันก็ ถ่ายทอดความทุกข์ให้แก่กันและกันเป็นทอดๆไปอย่างนี้ แต่ว่าข้อสำคัญแท้ๆมันก็อยู่ที่ ผู้บริโภคของเสพติดนี่แหละ ผู้บริโภคของเสพติดนี่มันไม่ฉลาดอ่ะ ไม่ฝึกฝนอบรมจิตใจของตนเองให้ตั้งมั่น ตกเป็นทาสแห่งตัณหา ตกเป็นทาสแห่งรสชาติ ของเสพติดเหล่านั้น เพราะฉะนั้นถึงได้ รับความทุกข์ความเดือดร้อนเมื่อภายหลัง นี่แหละพูดถึงความชั่วนะ ทุกคนให้พากันศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ โลกอันนี้นะ ความชั่วมันก็มีความดีมันก็มี อย่างว่านั่นแหละ เช่นอย่างผู้ที่ มีเมตตากรุณาอยู่ในใจ อย่างแรงกล้าอย่างนี้มันก็ไม่ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่น ดังกล่าวมานั่นแหละ ไม่ไปเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขาตนหา มาได้เท่าไรก็บริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้น แถมหามาได้มากพอจะเฉลี่ยเจียจานผู้อื่นก็แบ่ง ให้แก่ผู้อื่นบ้าง นี่คนใจบุญนะ แล้วก็ไม่ไปคิดที่จะไปชอบ พอกับสามีหรือภรรยาของคนอื่น โดยมานึกถึงว่าถ้าตนไปทำเช่นนั้น เช่นอย่างว่าผู้หญิงถ้าไปล่อลวงสามีคนอื่นเขา ภรรยาเขารู้เขาก็จะเป็นทุกข์ใจมาก ถ้าเป็นผู้ชายอย่างนี้ก็ไม่คิดที่จะล่อลวงภรรยาคนอื่น ในทางประเวณี เพราะนึกถึงว่า ถ้าสามีเขารู้เขาก็จะเป็นทุกข์เดือดร้อน จองกรรมจองเวรกันไม่รู้จักจบสิ้น ไอ้ผู้มีเมตตากรุณาอยู่ในใจอย่างแรงกล้าดังกล่าวมานี้จักไม่ทำชั่วเหล่านี้เลย แล้วก็จักไม่ใช้วาจาไปพูดโกหกหลอกลวงใครต่อใคร ให้เป็นทุกข์เดือดร้อน แล้วก็ตนเองก็มองเห็นเลยว่า ของเสพติดให้โทษต่างๆในโลกนี้ มันล้วนแต่ทำให้คนเป็นทุกข์เดือดร้อน ทั้งในโลกนี้โลกหน้าทางนั้นเลย คน เสพของเสพติดให้โทษแล้วอย่างนี้มันจะทำความดีอะไรก็ยากถ้าไม่ละ ถ้าไม่ถอนตัวออกจากของเสพติดเหล่านั้นนะ ไม่มีเงินทองจะทำบุญให้ทานอะไรเลย ได้เงินได้ทองมาแล้วก็นึกถึงแต่ไอ้ของพรรค์นั้นแหละ อย่างนี้นะ มันจะได้ทำความดีอะไรแล้วคนติดของเสพติดอะ เลยทำชีวิตให้อับเฉาเหมือนพระจันทร์ข้างแรม ไม่สามารถจะทำคุณงามความดีอะไรได้ เพราะฉะนั้นขอให้พากันนึกดูให้ดี คนเรานะ นึกดูให้ดีอย่าให้ชีวิตนี้มันเป็นหมันเสียเปล่า เพราะว่าบุญกุศลตกแต่งให้มาแล้ว ไม่ใช่บาปแต่งนะ ถ้าบาปแต่งแล้วมันจะให้เป็นคนขี้กระจอกงอกง่อย ใบ้บ้าเสียจริตผิดมนุษย์ธรรมดา มีอวัยวะร่างกาย ไม่สมบูรณ์ มีร่างกายวิบัติขัดข้อง ไม่สามารถที่จะใช้ร่างกายอันนั้นมาทำความดี ต่างๆได้เลย นี่การที่เรามีอวัยวะร่างกายสมบูรณ์อย่างนี้นะ มันเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะทอง รองรับเอาบุญเอากุศลเอามรรคผลธรรมวิเศษแล้ว ดังนั้นนะอย่าพากันปล่อยให้ร่างกายนี้มันทรุดโทรมแตกดับไปเสียเปล่า ทั้งที่ทุกคนก็คงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่เที่ยงร่างกายอันนี้นะ มันเป็นทุกข์ทนได้ยากมันเป็นอนัตตาบอกไม่ได้บังคับไม่ได้ จริงอยู่ร่างกายนี้ไม่เที่ยงก็จริงหรอก แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแปรปรวนแตกดับทันทีเลยพอเกิดมาแล้วนะ มันยังมีบุญมาอุปถัมภ์บำรุง ให้เป็นไปอยู่ พอที่เราจะทำกุศลคุณงามความดีสืบต่อได้อยู่ เราอาศัยบุญเก่านั่นแหละเป็นทุนนะ สั่งสมเอาบุญใหม่ บุญเก่าก็ได้แก่อัตภาพร่างกายนี่แหละ มีร่างกายนี่มาสมบูรณ์พูนสุขแล้ว แล้วจิตใจก็ดี ก็ไม่เป็นคนหลงคนเมาเกินไป เพราะว่าบุญกุศลมาเตือนใจให้ระลึกถึงกุศลของตนได้ นี่แหละเราอาศัยบุญเก่าเหล่านี้แหละ สั่งสมบุญใหม่เพิ่มเติมกันเข้าไปเรื่อยๆ เราอาศัยใจที่ฉลาดนี่แหละ หาหนทางหลีกเว้นจากบาปความชั่วทั้งหลายดังกล่าวมา ให้ได้ เมื่อ ใจนี้ไม่มีบาป ไม่สั่งสมบาปแล้วมันก็สั่งสมแต่บุญ คนมีบุญมากใจก็สงบ ตั้งมั่นเยือกเย็นนี่ เมื่อใจตั้งมั่นแล้วมันก็ต้องมีปัญญาแหละคนเรานะ ก็รู้จักทุกข์ รู้จักความเกิดแก่เจ็บตายเหล่านี้เป็นทุกข์ รู้จักว่าความโศกเศร้าเสียใจพิไรรำพันต่างๆหมดนี้ มันเป็นทุกข์ เมื่อรู้ว่ามันเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ทำใจให้เป็นทุกข์ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจอะไร ใช้ปัญญาสอนใจปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างลงไป เหตุอันใดที่จะก่อให้เกิดความทุกข์ใจก็ปล่อยวางมันเรื่อยๆปัญญาก็สอนใจให้ปล่อยให้วางมันไป ไม่ต้องไปโศกเศร้าเสียใจกับสิ่งใด ปล่อยวางแล้วใจมันก็เป็นกลางพร้อมด้วยสติพร้อมด้วยปัญญา ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับสิ่งใด ไม่ถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตน นี่เมื่อขันธ์ห้านี่มันยัง มีอยู่บุญกุศลยังอุปถัมภ์บำรุงอยู่ ก็ใช้ขันธ์ห้านี่นั่งสมาธิภาวนา เจริญสมถะวิปัสสนาดังที่แนะนำพร่ำสอนมานี่แหละ ทำใจให้สงบลงไปชำระ กายวาจาให้บริสุทธิ์จากบาปโทษมลทิน ให้ได้ เมื่อใจสงบสะอาดแล้วนี่เจริญปัญญา พิจารณาสังขารนามรูป ให้เห็น มันเกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกดับไปอยู่อย่างนั้นตลอด ไปไม่มี รูปใดนามใดที่จะเที่ยงจะยั่งยืนอยู่ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจะไปถือมั่นมันว่าของเราไว้ทำไม ถือมั่นไว้มันก็เป็นทุกข์เปล่าๆเพราะจะถือมั่นไว้ยังไงมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอยู่ให้ ถึงเวลามันแปรปรวนมันก็แปรปรวนไปถึงเวลามันแตกดับมันก็แตกดับไป เมื่อเป็นเช่นนี้นะเราต้องใช้ปัญญาสอนใจให้ปลงให้วางมันลงเสีย นี่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างนี้นะ นี่แหละมันจะเป็นทางพ้นทุกข์ไปได้นะ เมื่อปลงวางขันธ์ห้าในลงในปัจจุบันนี้แล้ว จิตนี้มันก็ไม่เป็นทุกข์แหละบัดนี้ปัจจุบันนี่แหละ ไม่เป็นทุกข์เป็นโศกกับอะไรทั้งหมด เมื่อขันธ์ห้านี้ตนก็ยังปลงยังวางลงได้แล้ว ทรัพย์สมบัติภายนอกนั่นจะปลงวางไม่ได้ จะมีที่ไหนล่ะ แต่ขันธ์ห้าอันตนอยู่ใกล้ชิดอันรักที่สุดเนี่ย ยังปล่อยยังวางได้ เงินทองเข้าของอะไรต่ออะไรภายนอกนั่นมันก็วางได้หมดเลย เพราะฉะนั้นแหละ การหัด ภาวนาสมาธิ ปล่อยวางขันธ์ห้านี่จึงเป็นหน้าที่ของทุกคน ผู้ต้องการความพ้นทุกข์ภายในสงสาร ที่จะต้องภาคเพียรพยายาม บำเพ็ญให้เป็นไป ในชีวิตของตนของตน ดังแสดงมา